จะพลาดท่าเสียทีได้
อ่า
โห
พ่อเชื่อในฝีมือน้องเจ้า
ไม่เคยคิดว่าคนคนหนึ่งจะสิ้นแรงมากขนาดเนี้ย เหนื่อยอ่ะ
อุรสาจะพาพี่มาทำไมเนี่ย
ทำไมนะฮะ
พี่บอกว่าพี่ไม่มานี่ไง
ไม่มาเลยนะฮะก็มาถึงที่แล้วเนี่ยนี่พี่สยมพี่รออยู่ข้างนอกก่อนนะแล้วก็พอเข้าไปแล้วอ่ะทำตัวดีนะรู้หรือเปล่าเสด็จพ่อได้เมตตา
เนี่ยพอมัดมือได้นะข่มได้ข่มใหญ่เลย อย่าให้หลุดไปได้นะ
ไม่หรอ
หลุดไปได้จะให้นับไม่ถ้วนเลย
เฮ้ยกลัวจุง
อืม
เฮ้
แต่พ่อ
เสด็จพ่อเจ้าพี่
เอ้า
นี่ไง
อุรสา
หม่อมฉันกลับมาแล้วเพคะ
เป็นยังไง แล้วบาดเจ็บหรือเปล่าหรือว่ามีใครทำร้ายเจ้าบอกพี่
หม่อมฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยเพคะเจ้าพี่
มันฉุดเจ้าไปอ่ะ
ก็หม่อมฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ เออ
พามาทำไม
พ่อเชื่อแล้วในฝีมือของเจ้าน่ะยังไงเจ้าต้องเอาตัวรอดกลับมาได้
พ่อ
นะคะ
แล้วรอดมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
เป็นไงบ้างลูก
คือว่า
จับตัวมันได้หรือเปล่า
หม่อมฉันจับตัวมาได้เพคะ
นี่แหละ
จับตัวได้ด้วย
ไอ้นี่มันต้องเป็นไส้ศึกแน่
ใช่เห็นไหมเจ้าพี่หม่อมฉันเก่งกว่าเจ้าพี่อีก แต่เสด็จพ่อเพคะ
อะไรลูก
คือว่าหม่อมฉันมีเรื่องอยากจะมาสารภาพเสด็จพ่อหน่อยนะเพคะ
มีเรื่องจะมาสารภาพ
เพคะ
ทำไมอ่ะ
คือว่าหม่อมฉันอุรสา ทำงานพลาดไปนิดหนึ่งนะเพคะ
เจ้าทำงานพลาด แต่เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนอะเจ้าพลาดเรื่องอะไร
คือว่าหม่อมฉันอุรสาเออ เป็นเมียเขาแล้วนะเพคะ
ฮะ
นิดนึง
พลาดนิดเดียว
นิดนึงเอง
เป็นเมียของศัตรูเนี่ยนิดเดียวมันไม่นิดแล้ว ลูกมันเป็นลูกเต้าเหล่าใครอ่ะ
หัวใจพ่อจะหยุดเต้นลูก
เสด็จพ่อ
นี่ไม่นิดนะนะ แล้ว มันเป็นไส้ศึกมันเป็นใครมาจากไหนเจ้ารู้หรือยัง
หม่อมฉันรู้แล้วเพคะเขามีชื่อว่าพี่สยมเป็นลูกของเจ้าขุนเครือรัตน์เพคะ
โอ้โห ลูกไอ้เครือ
เพคะ
ตายแล้ว
โอ้จะเป็นลมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย เสด็จพ่อ
มันเป็นลูกศัตรูพ่อ
อุรสา
เจ้าไปจับตัวมันแล้วก็จะไปพลาดท่าให้มันอีกแล้วเนี่ย
ก็หม่อมฉันทำงานพลาดนิดนึงเอง
โอ้โห อุรสาเดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเจ้าจับตัวมันมาแล้วอยู่ที่ไหน
อยู่นู่นเพคะใจเย็นก่อนเสด็จพ่อ
ยืนเป็นในแบบเพลย์บอยเลย
นั่งลง
เฮ้ย
อะไร
ไม่มีสัมมาคารวะเลย
เฮ้ย
นี่เหรอ
ใจเย็นเพคะ
นี่มึงยืนต่อหน้ากูคุณสงคราม เหตุไฉนกัน มึงไม่ทำการคารวะกูวะ
ใคร
อ้าว นี่มึงไม่รู้จักกูจริงๆเลยไอ้นี่มันยียวนมันชื่ออะไรเนี่ย
เออพี่สยมไหมคะ
สยม
สยม
ลูกไอ้เครือนะมึง
ใช่
มึง
ลูกพ่อผมเครือไงเดี๋ยวอันนี้โอ้ท่านลูกคุณสงคราม
เออสิวะ
เอาได้เจอนะตอนแรกเจอกันไม่ได้ทักทายกันเลยท่านลุงเป็นไงบ้างสบายดี
อืม
พี่สยม
ดูมันถามที่เนี่ย
พูดดีๆสิ
เจ้าเห็นไหมว่ามันยียวนกวนประสาทพ่อขนาดไหน
โอ้
และอย่างนี้จะไปพลาดให้มันได้ยังไง
ลองฟังก่อนไหมคะเขาจะไม่ชินไงไม่ชิน
รู้แล้วว่าเป็นใครทำไมสิบนิ้วไม่กราบไหว้เจ้าพ่อคุณคุณสงครามวะ
สิบนิ้ว
เออ
อ๋อจะให้ไหว้ท่านลุงขุนสงคราม
ใช่
<laughs> นี่ท่านลุงไอ้ให้ไหว้เนี่ยมันไหว้ได้อยู่แล้วนะ
เออ
แต่ว่าท่านลุงเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมแลกกัน
มึงคิดจะมีข้อต่อรองกับกูเหรอวะไอ้สยม
ไม่ยากเลยท่านลุง
มึงลองบอกกูมาข้อต่อรองของมึง
อืม
มึงต้องการสิ่งใดถึงจะทำการยกมือไหว้กูขุนสงคราม
ท่านลุงขุนสงครามก็เรียกหลานสยมว่าลูกเขยก่อนสิ
เฮ้ย
ถ้าเรียกลูกเขย
ไอ้สยม
ไอ้สยม
เดี๋ยวจะกราบเลยงามๆ
โอ๊ย
อุรสาเห็นไหมนี่มันก้าวร้าวมากไปแล้วนะ
พูดได้หรือเปล่าลูกเขยน้องเขยน้องเขย
มันเป็น
สยม
ลูกไอ้เครือศัตรู
จะมาห้ามไปห้ามมัน นี่
มาทำเป็นชูหัวฉันมึงยืนผงาดไม่หวาดหวั่นโถมึงมีสันดานมักง่าย
เจ้าได้น้องสาว
เจ้าไม่เห็นมันทำหรือไง
เราไปฟรีๆจนน้องเรานี้ยับย่อยจะเอาคืนบ้าง
ปล่อยพ่อ
ก็ต้องถอยพระน้องเจ้ามันง่อยลกง่าย
กูเกลียดมึงเสียจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อแป๊บนึง
อะไร
เจ้าพี่
รู้ได้ยังไงว่าน้องสาวเป็นง่อยเนี่ยโอ้โห
เอ่อ ได้ยินเขาล่ำลือกันใช่ไหมล่ะ
ถึงว่านี่เป็นง่อยยังไม่รอดเลยตาบอดก็ยังไม่เว้นเลย
โอ้โหไอ้สยม
จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
นี่
ไอ้หนู
เจ้าพี่ไม่เลือกเลยเหรอโธ่
จะพูดมากไปแล้ว
ไอ้หนู
อุรสาวันนั้นมันมืดพี่มองไม่เห็น
ไป
นู่น
ไปเห็นไอ้ตาบอดตอนไหนเนี่ย
พี่ไม่รู้ใครเป็นใคร
ลูกชายแค่คนตาบอดพ่อคนเป็นใบ้ดูสิน่ะ
โอ้ยไอ้ไอ้สยม
นี่
เนี่ยเห็นมันพูดไหมเนี่ยมันดูถูกพ่อกับพี่เจ้าเนี่ย
พ่อ
หมายความว่าน่ารัก
คนบาป
ไอ้สยมมันจะมากไปแล้วนะ
กูเกลียดมึง
ไปห้ามมันสิไปห้ามมัน
เสียจัง
แมว
มึงไม่ยอมนั่งเป็นเฉลยยังมาพูดจาเยาะเย้ยโถไอ้ลูกเคยลูกชาย
เรียกก่อนลูกเขย
มึงไม่ยอมต่อกูพ่อตาก็ถึงเวลาความตาย
สยม
ใจเย็น
มึงเล่นผิดคนแล้ว
ของฉันขอนะเพคะ
เห็นมันไหมเนี่ย
ไม่เห็นแต่ของฉันเถอะนะ
อุรสา
สยม
ไม่น่าไปพลาดท่ามันเลย
เห็นใจ เถิดพี่เถิดพ่อกระผม
แม่
นั้น ขอ ขมา
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อ
เราอ่อนลงแล้ว
ผมรักเมียอุรสา
อุรสา
อย่าพึ่ง
ทุเรศ
ในค่า ง่ายๆเราผัวใหม่
จะอ้วก
เมียใหม่
ไม่อยากได้ยินเลย
กำลังรักใคร รอเคลียร์ถ้าฆ่าผัวตายไปเสียเหมือนทิ้งให้เมียเป็นไม้
พระบาทเจ้าอยู่หัว
อะไร
เรื่องข้าผัว ช้าก่อนลูกอุรสา
เจ็บจัง
หัวเลืออ่อนเดี๋ยวลูกต้องนอนร้องไห้ ใจเย็นก่อนนะเบียคะ
จะร้องไห้ทำไมผู้ชายแบบนี้ไม่ต้องไปร้องไห้มาแล้วมันว่าทั้งพ่อว่าทั้งพี่เนี่ย
อ้อนไป เรียกได้หรือเปล่าลูกเขยอ่ะ
สยม
เรียกมึงไม่ได้แล้วพูด
ไม่แน่จริงนี่หว่า
เขาดีเหมือนเสด็จพ่อเลยเหมือนฉันเลยรักเขา อยู่จะชมนะเนี่ย
อุรสา
พวกเจ้าเหมือนเสือ
พ่อดีกว่าเยอะ
กระดาษ
อุ้ย
ที่เขาวาดล้อมวัว
โอ้โห
หน้าทุเลศ พวกเศษตะกัว
มาดูยกเรา
กูนี้ตัวเสือร้ายข้าสายเลือดคุณเครือเป็นชาติเสื
อ่านบ้าง ท่านพ่อ
อ มีล
ตัด
หัวแล้วอีกอย่าง
าย
กูจะฆ่ามึงด้วยมือกูเองเลย เอาเฮ้ย ปล่อย อุรสาปล่อยพ่อ เอ๊ะ
เอาสิ
ทำไม
เอาเลยฟันเลย ดูที่จะเอาตังค์ที่ไหนส่งรถ
ท่านพ่อฟันเลยไม่ต้องห่วง
เอาเลย
ไม่เป็นไรยึดใหม่ยึดไปแล้วเดี๋ยวซื้อใหม่
ยังเหลืออีกตั้งเก้าแสนกว่าบาทนะลูก
เสด็จพ่อ
นี่
ใจเย็นก่อนไหมคะนี่
อย่าลืมไม่มีงาน
ทำไม
เท่ากับไม่มีเงิน และก็ไม่มีเมียด้วย
ท่านพ่อไม่เป็นไรไม่มีไม่มีงานเดี๋ยวไปขายทุเรียนกัน
มึงจะไปขายทำไมล่ะทุเรียน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ไปถูกก็ส่งคืนแบบรอบนั้นอีก ไปทำงานร้านโคจิเขานี่
วาย
แสดงว่าไปได้แม่ค้าขายทุเรียนอีกแล้วเนี่ย
มันอ่าน
ไอ้ชิบหายมันนั่งไงของเทียบ มีเยอะตั้งเยอะไอ้เหี้ย
ทหาร มีอะไรเกิดอะไรขึ้น
กูลืมแล้วกูจะมาพูดอะไรเนี่ย
ใครมา
คือคือขอได้ท่าตอนนี้มีราชทูตจากคุณเครือนำเครื่องราชบรรณาการมาทูลถวายพี่ค่ะ
มีราชทูต
เอาสิ
เครือ
เฮ้ย
ใช่พี่ค่ะ
มึงไปบอกให้ราชทูตกลับไปก่อน ให้กูตัดหัวไอ้สยมซะก่อน
เฮ้ยช้าก่อนไหมคะเสด็จพ่อ
ตัดเลย
หืมดูมันทำเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันน่ารักเนาะ
เอ้า ไปหลงอะไรขนาดนี้เนี่ยลูก
เราเป็นคนข้างรัก
มองหน้าพ่อซะก่อน
โอ้เสด็จพ่อเรื่องราชทูตสำคัญกว่าทางด้านนี้หม่อมฉันอุรสาจัดการเองไหมคะ ไปเลย
จะขอจัดการเองอีกแล้ว
เพคะหม่อมฉันจัดการได้
พลาดไปรอบหนึ่งแล้วนะลูก
รอบนี้หม่อมฉันไม่พลาดเด็ดขาดเพคะ
แน่ใจนะ
เพคะ อืม
ทำไมติดลูกสาวกูขอไว้ กูฆ่ามึงด้วยมือของกูแน่ ฝากไว้ก่อนให้สยม
เชิญเสด็จเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเอง
อุรสาอย่าไปพลาดให้มันอีกนะ
เพคะเจ้าพี่ไม่พลาดแล้วเพคะหม่อมฉันไปก่อนนะเพคะ
เออไม่พลาดแล้ว
อุ้ย
มีพ่อเจ้าชู้ก็รับเวรรับกรรมไป
ท่านพ่อ
กูจะตัดคอมึง
ไปแล้วเลิกแซวได้แล้ว
มันว่า
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ไป คือไม่กลัวตายไง ไป
อุรสา
ไม่ตายหรอก
เพคะ
พาไปกักขังไว้เลย
ได้เลยเพคะเจ้าพี่ไปไป
จะตามไปฆ่ามึงไอ้สยม
ไป
เอาติดกันไปแล้ว อือหือ
แหมไม่น่าว่าเขา